สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพับกบแฮ่ พบกับเกษตรนงค์พาเพลินจ้า พามาเยี่ยมชมสวนครัวน้อยจ้า เก็บบักเขือไปซุปจ้า บักเขืออ่อนๆกำลังพอดีๆจ้า ตาแซ่บ เขืออ่อนๆไปซุป ซุปเช้านี้จ้า ก็สิเก็บเอาแต่พอกินจ้า มันก็บ่ได้ปลูกหลายเนาะ ปลูกพอได้เก็บกินใกล้ใกล้เรือนจ้า เขากำลังเป็นดอกจ้า เป็นดอกเต็มเลย จ้า ก็ได้อยู่ ได้พอได้ซุปอยู่จ้า หน่วยงามคัก ย้านแต่มันเป็นเพลี้ยล่ะจ้า แฮ่งรักษายากอยู่ จ้า เราก็เก็บไปเรื่อยเรื่อยจ้า หาเบิ่งต้นนั้นต้นนี้ไป เก็บเอาบักเขือคางกบ ไปกินเป็นผักจ้า ป่าน้อยน้อยจ้า แต่ก็พอกินอยู่จ้า บ่ได้ซื้อเขา นี่จ้า ดอกก็เต็มอยู่จ้า ดอก เริ่มสิดกแล้ว กำลังงาม ถ่ายไวไวก็ลายตาเนาะจ้า ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเด้อ ลายตาจักหน่อย หมุนเข้าไปจ้า หมุนเข้าไป มันกำลังแตกพุ่มเขือน่ะ หาก่อนจ้า หาหน่วยบักเขือก่อน หน่วยน้อยหลายก็หายากเนาะ เก็บไปเรื่อยๆจ้า ในป่าบักเขือ จ้า เริ่มหลายแล้ว เริ่มได้หลายแล้วค่ะ มื้อวานเอาไอ้แฟบจ้า แฟบโอโม่มาฉีด ฉีดใส่ใบลำต้นมัน ใส่ใบใส่ลำต้น กันมดกันเพลี้ยจ้า เฮ็ดลองเบิ่ง แต่ลืมเอาไอ้ซันไลต์ ซันไลต์มาใส่นำ เดี๋ยวมื้อหลังสิฉีดใหม่ค่ะ พอได้เก็บกินโดนโดน นี่จ้า นี่จ้า ได้หม้องละหน่วย สองหน่วย สามหน่วยจ้า หน่วยงามอยู่เด้อค่ะนี่ มีดอกไม้เด้อ ดอกไม้นำอยู่ในป่าเขีย ลายตาบ่จ้า ขอโทษขออภัยเด้อ ลายตาจักหน่อย ขอบคุณที่รับชม นี่จ้า หน่วยงามอยู่จ้า นี่ หน่วยน้อยน้อยก็เอาโลดจ้า หน่วยน้อยน้อยแฮ่งแซ่บ คันมันใหญ่หลายมันก็แก่เนาะจ้า มันก็สิเป็นใน เป็นในสีน้ำตาล ก็สิแก่โพด บ่แซ่บ จ้า นี่ <laughs> กำลังแตกพุ่มกำลังงามจ้า นี่จ้าหน่วยเหลืองๆเราไว้ท่าแนวต่อเด้อค่ะนี่ ไว้ท่าเพาะ นี่จ้า ส่ำนี้ก็พอกินแล้ว อันนี้ก็ผักแป้นจ้า ปลูกน้อยน้อยหนึ่งดอก กำลังสิแตกขึ้นมาใหม่จ้า นี่ อันนี้บักนาวค่ะ บักนาวตอนเองเดะเนี่ย เป็นกำลังเป็นหน่วย หน่วยกำลังงาม อืม ไว้ท่าเก็บใส่นั่นใส่นี่เนาะจ้า พอได้กิน ย่างมาหน้าบ้านก็ได้เก็บบักนาวมากินโลด สำบายบัดนี้ แต่กี้มีแต่ซื้อเขาเด้อจ้า อันนี้บักเขืออีกพันธุ์หนึ่งจ้า หน่วยขาวขาวพันธุ์กรอบจ้า หน่วยขาวขาว นี่ค่ะ ได้มาเพิ่มก็พอได้ตื่มกันจ้า หม้องละหน่อย